พี่น้องรู้สึกว่ามันเป็นเกียรติไหม ในการได้เดินในทางของพระเจ้า ไม่ใช่ใครก็ได้เดิน คนอีก 99% เขายังไม่ได้เดินทางนี้ และพี่น้องได้เดินทางของพระเจ้า พี่น้องครับเนี่ยเป็นเกียรติ และเนี่ยคือพระคุณ ผมรู้สึกเลยว่าการรับใช้พระเจ้าเนี่ย การที่มีชีวิตที่รับใช้พระเจ้าเนี่ยมันเป็นเกียรติและมันก็มีพระคุณ ถ้าผมมองว่าการได้เดินในทางพระเจ้ามัน ถ้าแผ่นดินของพระเจ้ามันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดอะ อะไรก็จ่ายได้ มันไม่มีอะไรที่จ่ายไม่ได้ เพราะมันเป็นของล้ำค่า การได้รับใช้พระเจ้าเป็นสิ่งล้ำค่า การได้ติดตามพระคริสต์เป็นสิ่งล้ำค่า แผ่นดินของพระเจ้าคือสิ่งนั้นที่ล้ำค่า ผมอยากเอาความจริงข้อนี้มารื้อฟื้นกับพี่น้องใหม่อีกครั้งหนึ่งวันนี้ เพราะถ้าหลายครั้งเราลืมอะ เราจะเริ่มเดินนอกลู่นอกทาง เราจะเริ่มขาดการสามัคคีธรรม เราจะเริ่มไม่มาคริสตจักร เราจะเริ่ม กลับไปทางเก่าตัวเก่ากลับไปอียิปต์ ถ้าเราลืมไปว่าแผ่นดินของพระเจ้ามันมีคุณค่าขนาดไหน เพราะตัวเก่าของเรามันจะดึงเรากลับ